พระครูพิสุทธิ์รัตนพรเจ้าอาวาสวัด บอกว่ามีการจัดพิธีพุทธาภิเษกหลวงพ่อวัดไร่ขิงจำลองเพื่อประดิษฐานภายในอุโบสถของวัดเถรพลายนะครับเพื่อเปิดโอกาสให้ชาวพุทธได้กราบไหว้ขอพรกัน รวมถึงปิดทองในช่วงของเทศกาลต่างๆโดยประกอบพิธีในการปลุกเสกสายรัดข้อมือริสแบนด์สีชมพูซึ่งสลักคำว่าหลวงพ่อสีชมพูและ I love ศีลห้าแจกจ่ายให้กับญาติโยม โดยกิจกรรมนี้นะครับจะแจกกันไปจนถึงช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นช่วงเทศกาลวาเลนไทน์วันแห่งความรักด้วยนะครับเจ้าอาวาสวัดยังบอกด้วยว่ากิจกรรมที่เกิดขึ้นเป็นการกระตุ้นและสนับสนุนโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชที่อยากให้คนไทยทั้งประเทศเกิดความรักความสามัคคีและปรองดองกันทางวัดจึงจัดงานนี้ขึ้นครับ โดยพระพุทธรูปหลวงพ่อสีชมพูถือว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดอีกองค์หนึ่งที่ปัจจุบันเป็นที่เลื่อมใสศรัทธา ของพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมากราบไหว้ขอพรกันนะครับโดยเชื่อว่าถ้ากางร่มสีชมพูถวายหลวงพ่อสีชมพูแล้วชีวิตของพวกเขาก็จะเกิดความร่มเย็นเป็นสุขครับ นอกจากนี้ทางวัดยังมีการแจกปฏิทินรูปหลวงพ่อสีชมพูเพื่อเป็นข้อคิดเตือนใจว่าการดำเนินชีวิตของเราทุกคนที่เกิดมาจะต้องดำเนินชีวิตด้วยความมีสติและไม่ประมาทโดยการใช้ศีลห้าเป็นหลักในการดำเนินชีวิตเพื่อให้เกิดความผาสุกร่มเย็นต่อตนเองและครอบครัวครับ